ราชการและทหารทุกท่าน ผมมีความยินดี และรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาตรวจเยี่ยม หน่วยปฏิบัติการ หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งที่ติดต่อประสานงานกับภาคประชาชน และหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่ ขอให้สร้างความสัมพันธ์ที่ดี สังเกตการณ์ตรงนี้นะ
ตรงที่ล้มไปก็จะเป็นแผลอยู่ แผล ล้มไปแล้ว
เขียวเลยนะ
ครับ
พันจ่าเอกราธิศักดิ์บุญมานังผู้บังคับหมู่ป้องกัน
เป็นคนที่นี่นะ มา รู้ใจกลับบ้านนะครับ ก็ไกลอยู่ ได้กลับบ้านไหม ได้กลับบ้านไหม
รองผู้บังคับหน่วยการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งที่ 452
โทษของน้องด้วยนะ อยู่นิดหน่อยนะแต่ว่าเราก็ต้องทำงาน ก็ติดตามผลงานอยู่เสมอนะครับก็ถือว่าทำงานได้ดี นะครับ ก็ขอให้ช่วยกัน เรียกว่าเป็นหูเป็นตาให้กับกองทัพเรือแล้วก็เป็น คล้ายๆกับเราก็ต้องมาสัมผัสคนในพื้นที่ให้มากที่สุดนะครับ มวลชนเป็นหลักนะเพราะเราอยู่ท่ามกลางที่สังคมแล้วก็อยู่มวลชน ก็ต้องช่วยกันนะครับ มีอะไรก็ให้ช่วยเหลือพึ่งพากันมีความสามัคคีในหน่วย นะครับแล้วก็ผลงานก็คงจะ ทราบกันอยู่แล้วนะว่าเราปฏิบัติงานได้อย่างเต็มที่แล้วก็เต็มกำลังกันอยู่แล้ว ขอให้ทุกคนได้ ภาคภูมิใจนะครับแล้วก็ ขอให้รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะครับอยู่ที่นี่นะก็ถือว่าเป็นหน่วยชายแดน ก็ระมัดระวังหน่อยในการปฏิบัติงานต่างๆนะครับผู้การก็ หาโอกาสมาเยี่ยมพวกเราเนี่ยยากเหมือนกันก็ถือโอกาสวันนี้มาเยี่ยมก็ดีใจนะครับที่มาพบปะพวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยงานกันอย่างเต็มที่เสมอมานะที่ผ่านมาก็ขอบคุณนะครับ เนี่ย